โอกาสทอง ในการตัดสินใจเรื่องความรักและความมั่นคงของคนเกิดวันเสาร์ เอาครั้งแรกๆเลยนะ คนวันเสาร์เนี่ย ย้ำอีกทีนะบอกหลายครั้งแล้ว คนวันเสาร์เนี่ยตัดสินใจอ่ะ ช้าๆค่อยๆคิดอ่ะดี ดีกว่าตัดสินใจเร็วหรือมีแฟนอายุน้อยแต่ไม่เป็นไรถ้าคนเกิดวันเสาร์อ่ะมีแฟนตั้งแต่อายุน้อยๆเช่นสิบกว่ายี่สิบกว่าอะไรไปอ่ะแต่ถ้าเกิดคบและประคับประคองกันได้เนี่ย มันจะมีจุดที่เราเริ่มรู้สึก ลังเลใจเล็กๆตอนอายุยี่สิบเจ็ด นะ แล้วก็ เอ๊ะจะไปต่อดีไหมยี่สิบแปดไปต่อดีหรือเปล่ายี่สิบเก้าแต่พอคนวันเสาร์อายุเข้าสามสิบปีเมื่อไหร่ ขวบปีที่เข้าอายุครบสามสิบนะ มันเป็นครั้งแรก ที่เป็นโอกาสทองในการตัดสินใจ ว่าคนเนี้ย จะยืนระยะยาวกับเขาดีไหม จะมีลูกกับเขาจะมีสินทรัพย์ผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกันมีธุรกิจร่วมกันคือมันได้ เอา ชีวิตเอาอนาคตไปร่วมกันเนี่ย สามสิบปีเนี่ย นี่ถือว่าเร็วสุดที่คนวันเสาร์ จะสามารถคาดหวังได้นะย้ำอีกทีนึงใครจะมีแฟนมีครอบครัวก่อนนั้นนั้นก็ได้แต่สามสิบเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเออคบยาวมาถึงสามสิบนี่มีโอกาสที่จะมั่นคงได้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ หลายต่อหลายคนบางคนกันแล้วกัน ก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป พออายุเข้า มาอีก มันก็มีการที่ ทำถูกบ้างผิดบ้างเนี่ยอันนี้เราไม่ว่ากัน มนุษย์ไม่มีความ สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แม้หุ่นยนต์ยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> พอคนเกิดวันเสาร์อายุสามสิบห้าปีเมื่อไหร่ มันจะเป็นจุดที่คนวันเสาร์เนี่ยรู้สึกว่า เราอยากทบทวนการตัดสินใจแฮะ ร้องไงต่อ พออายุสามสิบห้าคนวันเสาร์ก็ อาจจะ ถึงจุดเปลี่ยนครั้งหนึ่งที่จะลองดูใจใครบางคนใหม่ แล้วก็ ดูกันไป ที่ผ่านมาช่างมันนะ พอเข้าอายุสามสิบแปดเนี่ยเป็นโอกาสครั้งที่สองของคนวันเสาร์แล้ว ที่จะตัดสินใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะ สามสิบแปดนี่อาจารย์คิดว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวของวันเสาร์มาได้ระดับหนึ่งความมั่นคงมีระดับหนึ่ง ถ้ายังไม่มั่นคงมากเนี่ย จังหวะที่จะมั่นคงก็ตอนที่เจอคู่ตอนสามสิบแปดนี่แหละ บางทีอาจจะเป็นคู่ที่เคยเป็นเพื่อนพี่น้องมาก่อนหรือเคย คุยกันมาก่อนแล้วเปลี่ยนสถานะเป็นคนรักได้ สองสาม ปีนี้แล้วสามสิบแปดคิดว่าอ่ะเรามั่นใจเราอยู่ด้วยกันครองรักกันได้แล้ว เท่านั้นก็น่าจะเพียงพอมั้ง แต่ถ้าสมมติ เฉยๆนะใครที่เกิดวันเสาร์แล้วสามสิบแปดความรักยังไม่ลงตัว ให้ รู้เลยว่ามันจะมีจังหวะที่สำคัญมากๆอีกรอบหนึ่ง ซึ่งอาจารย์ขอให้เป็นรอบที่เรามั่นใจมากๆแล้ว ตอนสี่สิบสามเนี่ยเราจะเจอคนที่เรารู้สึกมั่นใจ มากๆตอนที่เรามีประสบการณ์มากแล้วไอ้สี่สิบสามนี่น่าจะผ่านโลกมาระดับหนึ่งอะเนาะ แล้วตอนที่เราอ่ะอายุสี่สิบหกอ่ะ ก็ขอให้เราอ่ะมีความคิดว่า อันนี้จะเป็นรอบที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดแล้วสำหรับใครที่อยู่กับเราในตอนนั้นถ้า คนที่คบกับเราตอนสี่สิบหกหรือ มีแฟนตอนเนี้ย ผมหนูยังไม่สี่สิบหกก็แล้วแต่แต่จำไว้ว่าถ้าคบยาวไปถึงอายุสี่สิบหกได้เขามีโอกาสเป็นคนที่ใช่มากที่สุด มีโอกาสเป็นคนที่จะยืนระยะยาวอยู่กับเราแล้วก็มีอนาคตร่วมกันน่ะแล้วก็ไว้ใจได้มากที่สุดแต่ถ้ารู้สึกยังลังเลใจอยู่แต่ก็ยังคบกันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะอายุสามสิบอายุสามสิบแปดอายุสี่สิบหกก็แล้วแต่ในช่วงนั้นนะถ้ายังลังเลใจส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์เสริมดวงด้วยยันคู่รักมหาเศรษฐี เอาแบบให้ประคับประคองกันไปได้หาทำมาหากินอยู่ด้วยกันสามัคคีกันดีแต่ถ้าเรามั่นใจแล้วคนนี้เป็นคนที่จะอยู่ในระยะยาวคนที่รักมากที่สุดอยากจะอยู่เขาตลอดไปเลยให้เสริมดวงระดับสูงโดยการส่งทั้งชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดเอามาทำ กะลาตาเดียวคู่รัก ซึ่งอันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงมากที่สุด แล้วก็ทำนะสำหรับคนที่มีอนาคตร่วมกันและคนที่เรารักเขามากที่สุดเท่านั้น